แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเพลี้ยแป้งเนาะ เห็นบ่ สิเอาหน่วยใดพี่น้อง เอาหน่วยใดก็ได้ เพิ่นจะเกิดมาใส่สาขาเนาะ เพิ่นก็สิพอไหม คือสิพอเนาะ ผายก็หน่วยหลายหลาย พี่น้องจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ประมาณมันก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ จะไปอัน เอาไปอันนี้ ไปสังฆทานนำเพิ่น เพิ่มอีหลี เห็นบ่ เนื้อเหลืองๆ มะละกอจ้ะ เห็นบ่ มะละกอ โอ้ย หน่วยเพิ่นก็ดกดกพี่น้องจ้ะ หยิบก็บ่ได้จักเทื่อ ก่อนอื่นก็ต้องล้างน้ำก่อน ผายก็หน่วยหลายหลาย พี่น้องจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เพิ่มอีหลี เห็นบ่ เนื้อเหลืองๆ จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วจ้า สวัสดีจ้า บักฮุ่งเหี่ยเด้อจ้าเด้อ บักฮุ่งเกิดเองเนาะ บักฮุ่งเกิดเองเพิ่นก็ดกดก เบิ่งแหน่ กำลังเป็นหน่วยทางปลายก็ได้ จ้า สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามายายหน่อยก็จะหาอาหารในบ้าน อาหารก็คืออะไร เห็นดำต้นบ่คะ จะไปอัน เอาไปอันนี้ ไปสังฆทานนำเพิ่น หยิบก็บ่ได้จักเทื่อ ก่อนอื่นก็ต้องล้างน้ำก่อน จะไปอัน เอาไปอันนี้ ไปสังฆทานนำเพิ่น ต้นเพิ่น เห็นบ่ เกิดเองแกพี่น้องจ้า เกิดเอง บ่ได้ปลูกเด้ ฮากก็ใหญ่แข็งแรง เอาส้มผัก แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเพลี้ยแป้งเนาะ เห็นบ่ สิเอาหน่วยใดพี่น้อง เอาหน่วยใด มะละกอจ้ะ เห็นบ่ มะละกอ โอ้ย หน่วยเพิ่นก็ดกดกพี่น้องจ้า จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วจ้า สวัสดีจ้า ต้นเพิ่น เห็นบ่ เกิดเองจ้ะพี่น้องจ้า เกิดเอง บ่ได้ปลูกเด้ ฮากก็ใหญ่แข็งแรง หยิบก็บ่ได้จักเทื่อ ก่อนอื่นก็ต้องล้างน้ำก่อน บักฮุ่งเหี่ยเด้อจ้าเด้อ บักฮุ่งเกิดเองเนาะ บักฮุ่งเกิดเองเพิ่นก็ดกดก เบิ่งแหน่ กำลังเป็นหน่วยทางปลายก็ได้ จ้า สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามายายหน่อยก็จะหาอาหารในบ้าน อาหารก็คืออะไร เห็นลำต้นบ่คะ เหิมบ่ โอ้ย เหิมจนสุก ค่ะนะ เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม บักฮุ่งเหี่ยเด้อจ้าเด้อ บักฮุ่งเกิดเองเนาะ บักฮุ่งเกิดเองเพิ่นก็ดกดก เบิ่งแหน่ กำลังเป็นหน่วยทางปลายก็ได้ เจียแป้งนะ สองลูกคือสิเพิ่น พี่น้อง เอาบักฮุ่งไปซอยเพิ่นนำ จะเอาลูกไหนดีเนาะ ลูกนี้บ่เนาะ จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วจ้า สวัสดีจ้า โอ้ยเนาะ เอาลูกนี้เนาะพี่น้อง หน่วย จ้า สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามายายหน่อยก็จะหาอาหารในบ้าน อาหารก็คืออะไร เห็นลำต้นบ่คะ พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ ต้นสูงเลยนี่ ไปตัดต้นไม้ใส่ไม้สาวสอยเอาเนาะ เพิ่นเกิดอยู่ข้างเล้าข้าวเด้ พอไหม คือสิพออยู่เนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ เหิมบ่ โอ้ย เหิมจนสุก ค่ะนะ เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ นี่ก็บ่มีหยังเนาะ เพิ่นมาฮ้องนึ่งเอาข้าว ตำมะละกอเนาะ เฮ็ดไปทำบุญนำเพิ่น บุญสังฆทานจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้ เพิ่นก็เป็นหน่วยติบาดนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็สิต่อยเอาเนาะ จ้า สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามายายหน่อยก็จะหาอาหารในบ้าน อาหารก็คืออะไร เห็นดำต้นบ่คะ ก็เหิมอีหลี เห็นบ่ เนื้อเหลืองๆ โอ้ เอาส้มผัก เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม ก็เหิมอีหลี เห็นบ่ เนื้อเหลืองๆ เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม ไปได้พุ่น เบิ่งพุ่น เพิ่นจะเกิดมาใส่ชายคาเนาะ เพิ่นก็สิ เหิมบ่ โอ้ย เหิมจนสุก ค่ะนะ เอา หยิบก็บ่ได้จักเทื่อ ก่อนอื่นก็ต้องล้างน้ำก่อน เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม พอไหม คือสิพออยู่เนาะ แต่พี่น้อง เอาบักหุ่งไปซอยเพิ่นนำ จะเอาลูกไหนดีเนาะ ลูกนี้บ่เนาะ แต่พี่น้อง เอาบักหุ่งไปซอยเพิ่นนำ จะเอาลูกไหนดีเนาะ ลูกนี้บ่เนาะ เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม ผายก็หน่วยหลายหลาย พี่น้อง จะซูมให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง จ้า สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามายายหน่อยก็จะหาอาหารในบ้าน อาหารก็คืออะไร เห็นดำต้นบ่คะ พอไหม คือสิพออยู่เนาะ อ๋อ โอ้ยเนาะ เอาลูกนี่เนาะพี่น้อง หน่วย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วจ้า สวัสดีจ้า เอาจักสองหน่วย เอาหน่วยเหิมๆ เอาอีกหนึ่งหน่วย เอาหน่วยเหิม ตำมะละกอเนาะ เฮ็ดไปทำบุญนำเพิ่น บุญสังฆทานจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็เอาเสือกดึงออกจากชายคา เห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปได้